ธรรมะสวัสดีครับครูพระสอนศีลธรรมทุกรูปครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาอบรมในครั้งนี้นะครับขอให้ตั้งอกตั้งใจฟังนะครับอย่าตีตั๋วเครื่องบินไปอิสราเอลนะครับ ระวังให้ดีนะครับบรรยากาศตอนบ่ายอากาศเย็นๆห้องแอร์เย็นๆเนี่ย มันชวนนะครับ นั้นใครมานั่งหลับระวังนะครับยมบาลจะจดชื่อใส่แผ่นหนังหมาวงเล็บหมาขี้เลื้อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ สำหรับในภาคบ่ายวันนี้นะครับท่านพระอาจารย์บุญนพจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องสื่อการสอนนะครับการนำสื่อการสอนไปใช้ในบทเรียนนะครับท่านมีสื่อการสอนมากมายที่จะมาแนะนำครูพระนะครับแล้วก็หลังจากที่ท่านบรรยายเสร็จแล้วก็จะมีการทดลองให้ผลิตสื่อหนังกระดาษคนละหนึ่ง ชิ้นนะครับ เสร็จจากการอบรมท่านก็จะมีแผ่น ดี วี ดี ที่ท่านบรรยายทั้งหมดเนี้ย ให้ครูพระกลับไปต่อยอดนะครับ หวังว่า ครูพระสอนศีลธรรมคงจะได้รับประโยชน์และความรู้จากการมาอบรมในครั้งนี้นะครับขอให้มีความสุขกับการอบรมนะครับธรรมะสวัสดีครับทุกรูปครับ